สวัสดีปีใหม่จ้า วันนี้นึกอยากกินไข่เจียวผำ เดี๋ยวเรามาดูผำที่เราเลี้ยงไว้กันเลย อันนี้เป็นผำที่เราเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงในระบบอินทรีย์นะคะ ใช้น้ำหมักปลาในการเลี้ยงนะคะ แล้วก็นี่ค่อยๆช้อนแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมก็จะได้ไข่ผำเยอะๆแบบนี้เลยโอ้โห เดี๋ยวเราไปทำไข่เจียวกันนะคะ นี่เป็นไข่ผำที่เราตักมาเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็จะมาล้างทำความสะอาดกันเลยนะคะ ล้างผ่านก๊อกน้ำ ล้างทำความสะอาดแบบนี้เลย นี่นะคะ หรือใครมีกระชอนก็จะใช้กระชอนก็ได้นะคะ ล้างทำความสะอาดนี่เราจะเห็นได้ว่าผำเม็ดเล็กๆเขาจะตกลงไปด้านล่างนะคะ ค่อยๆล้างทำความสะอาด กรองเอาฝุ่นเอาสิ่งสกปรกออกจ้า หลังจากที่เรามั่นใจว่าเราล้างจนสะอาดแล้ว เราก็ช้อนเอาไข่ผำ ไป ปรุงกับไข่ได้เลย นี่นะคะ ไข่ผำนี้เลี้ยงในระบบปิดนะคะ จะสะอาดทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วใส่ไข่ผำได้ตามชอบใจเลย ปรุงรสตามชอบใจเลยจ้า ทำเหมือนเราทำไข่เจียวทุกอย่างเลย คนให้เข้ากัน อยากใส่อะไรใส่ไปได้เลยจ้า น้ำมันเราได้ที่แล้ว โอ้โห ผู้ชายเจียวไข่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชอบไปเรื่อยๆเลย สุกแล้วจ้า แพ็บโอ้ ว้าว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 นี่แหละไข่เจียวผำพร้อมเสิร์ฟได้เลย หน้าตาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ประโยชน์เยอะอร่อยดีมีวิตามิน รอ